Para mami.
เมียเมียมา good night มามีก่อนลูก
เมียคะ นอนเตียงมีก้าเหรอ
อ้าว
ไม่นอนกับมามี่เหรอ นอนนะ นอนเตียงมีก้าก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปอุ้มมา ดีไหมคะ
โอเค
โอเค โอ้ย no ไม่อะไรคะไม่ไม่อ่ะคุณงั้นมีย่าจุ๊บมามีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ en la nariz, en la boca también. Muchas gracias.
โอเค En la boca.
โบกาด้วยเหรอ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาไปค่ะคุณนายนะคะ
โอ้โหโอ้โหดูดูดู
คุณนายพี่เกียว
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
บ๊ายบายพี่เกียวคุณนายพี่เกียวนะ
ไป เอ้าบ๊ายบายไงล่ะคุณไปนอนด้วยกัน
มีย่าอาบนำ
หนั้บน้ำ
ใช่ครับ แล้วมีก้าจะอาบน้ำหรือยังครับ
หนับน้ำหนับน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วเหรอครับ
หนับน้ำ หนับน้ำแล้วเหมือน
โอ้ แล้วนี่มีก้าทำอะไรอยู่ในนี้เนี่ย มีก้า เล่นปลั๊กได้ไหม เดี๋ยวคุณจะโดนนะ คุณจะโดนเลยนะ